อ่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ FixGaming นะครับวันนี้มาอีกแล้ว หมดเนื้อหมดตัวกันอีกแล้วนะฮะว่าวันนี้เราจะตีดาบนะพอดีผมตามที่เคยพูดไว้ว่าเอ้ย วันนี้จะตี นะครับสัก2รอบนะมาดูกัน ดาบที่จะตีก็เป็น GKL Saber นะครับบวก7นะอยากได้ให้มันเป็นบวก9แต่ไม่รู้จะติดไหมนะครับคือถ้าเป็นบวก9ก็จะได้ขึ้น DG ครับวันนี้นะ จะได้ตีแรงๆนะทีตอนนี้รู้สึกมันยังตีเบาอยู่นะครับ โอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับก็ตีกันเลย บวก8ใช่ไหม อ๋อใส่รูนนะฮะ ไดมอนด์ใส่กันแตกใส่รูน นะครับ เห็นก็บอกทั้งหมดนี้ค่าความสำเร็จมันจะอยู่ที่64 เปอร์ ส่วนมันจะติดไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะ1 2 3ไปอึ๊บ ปึ๊บ เย่บวก8แล้ว มาว่ะ มาว่ะ อ่ะ นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาฮะต่อบวก9เลย นะครับ ต่อบวก9เลยฮะ มันต้องติดแล้วนะ ติดทีวะ ตาดูติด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 นะครับ โอ้ยเอานะ เอานะ โอ้ยบวก9แล้ว บวก9บวก9แล้ว เอ้า จะไงดอกเฮ้ย เราก็ไม่ต้อง ไปที่ลน นะ วันนี้ขึ้นดีจีเลยนะครับ <laughs> วันนี้ขึ้นดีจีเลย เอาเว้ย เอามาแล้วใจมานะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะที่อุตส่าห์สละเวลาเข้ามาดูคลิปสั้นๆที่แสนจะสุดยอดของผมนี้นะครับหลังจากที่ตอนขึ้น G ผมตีบวก9เนี่ย3ครั้งแรกไม่ติดเลยครับ พอวันนี้ตี2ครั้งติด8-9เลย สบายแล้วกู โอเคไปแล้วเดี๋ยวเจอกันตอน live stream นะฮะสำหรับคลิปนี้คงขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะผมฝากช่องทาง Twitch TV ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลงคลิปทาง Twitch TV ด้วยนะฮะลงทั้ง YouTube แล้วก็ Twitch เลยนะครับไปแล้วครับเจอกัน